เฮียดู
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเชฟนะครับวันนี้เราจะมาเล่น ดินกันนะครับ
รถลุยน้ำ
ใช่ลุยน้ำเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ตรงนี้มีที่ตัก ถังน้ำ ไหนแมคโครล่ะ แมคโครหายไปไหน นี่ไง ใส่ก่อน อันนี้ต่อตรงนี้ ให้เข้ารู ตรงนี้ ถอดก่อน โอ้
มุมมุมมุม
อ่ะ
มุมมุมมุม
ได้แล้ว ปึ๊บอ่ะ
มุมมุมมุม
เอ้ย
ที่เราจมแล้ว
เอ้ ย ได้แล้ว
รถตก
จบเลย เชฟโรดำ รถดำ
รถจมแล้ว
แล้ว รถดำน้อย เออ แป๊บเดียว ไม่ต้องเทตรงไหนดี อืมตรงนี้แล้วกัน เทใกล้ๆหน้า ตรงนี้แหละ ปึ๊บมา โอ้ย เด้งออก ปึ๊บ รถ รถยก รถยกมาแล้ว เชฟรถยกมาแล้ว คันไหนติดลม
ทางนี้
อันนี้ ตืด ตืด ได้แล้ว รถก็จับ ขึ้นได้แล้ว
รถติดลม รถติดลมของคันเลย
ตีด ตีด
รถติด
อ่ะ อึ๊บ อึ๊บอ่ะปล่อยแล้ว ต่อไป อืม อ่ะ ไปไป สองคัน สองคัน
อุ้มหน่อย
อ่ะ
พ่ออุ้มหน่อย
อ่ะ แล้วอีกหนึ่งคัน ยึดถอยหลังไปเลย คือ ทีนี้เกาะแบบนี้ก็ได้ เกาะ เกาะ อ่ะ ได้แล้วนะ แล้ว คราวนี้ ทำยังไงดี ผมจะ ดูว่าทำอะไรอะพ่อ นี่อะไร